บอกแล้วตอนนี้เราห้ามพยักนะครับมาจุ่มกล่องกันก่อนแล้วครับห้ามพยักครับต้องดูว่าเคียวสวยเนี่ยจะเข้าไปแก้เมื่อไหร่เลยครับแต่ว่ากล่องตอนนี้ห้ามพยักโซนพื้นที่เอาไว้อยู่ครับ ยามายังอยู่ข้างบนแล้วเหลือ7 นาทีนะครับ ต้องดูว่าจะทันหรือเปล่าเลยครับอย่างนี้
หรือว่าน้องโอ้ครับสภาอีกสองคนเขาจะเข้ามาเล่นด้วยให้
ไม่น่าเกี่ยวนะสภาตรงนั้นนะน่าจะมายืนดูนะตรงนี้นะครับ
แล้วดูเหมือนว่าห้าพยัคฆ์ยังโซอยู่ครับแต่ว่าคุณหม่องเลจ้องจ้องมองจะเข้าหรือเปล่าครับน้องโอ้ครับ
เป็นไปได้เลยครับตรงนี้ครับหม่องเลเข้าไปเดินชิดเหมือนกันเลยครับแต่ว่าห้าพยัคฆ์ยังโซนพื้นที่เอาไว้อยู่แล้วจุ่มกล่องมาแล้วมาแล้วเคียวสวยจะมาเปิดทางฝั่งห้ามยักษ์แล้วซัดต่อมาหัวไปก่อนจากหม่องเลเลยครับตรงนี้แม่แล้วมาต่อตรงกลางวงแล้วตรงกลางวงมาอีกแล้วตรงกลางไล่ลัดต่อมาแล้วหม่องเลโดนเพื่อนหัวไปก่อนหนึ่งคนแล้วร่วงตรงกลางวงนัวอีกแล้วก็ไปอยู่ครับห้าพยัคฆ์กับทางฝั่งเคียวสวยครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่ามาเคมอย่ามาเคมแล้วอย่ามากูตีปาเคมฝั่งขวามาแล้วเชษฐาไทเกอร์ตัวตึงเหมือนเดิมตอนนี้เขาหัวกันต่อแล้วเคียวสวยร่วมไป3-2คนแล้วไล่กันมาต่อเคียวสวยร่วง4คนเลยครับตัวนี้เอาเลยครับทุกผู้ชมฮะ โอ้ต้องบอกเลยครับตัวนี้ครับว่าเคียวสวยน่าสนใจเหมือนกันแล้วหัวต่อมาไกลๆแล้วเคียวสวยตัวนี้อยู่ตรงกลางวงแต่ว่ายามาเข้ามาเคมได้สวยแล้วโซนพื้นที่ไม่ให้ชุบด้วยครับยามากุชิครับ
ได้แล้วอ่ะถึง
ใช่ครับแล้ว
เอาแล้วไม่เอกตัวนี้ร่วมไปก่อนหนึ่งทีแล้วยังมาเข้าไปยึดกล่องแทนเลยครับเอาเลยครับยามารอบนี้มาได้ดีเหมือนกันครับยามากุชิครับลงไปไกลๆเป็นฝั่งของห้ามยักษ์กับเคียวสวยไฟกันอยู่ตรงกลางทางฝั่งของที่ยึดจุดยืนเหมือนกันแล้วไล่ต่อมาไกลๆมาแต่เคียวสวยร่วมอีกหนึ่งคนเลยครับเอา
แล้วโอ้โหพี่ชายหาดบูทเพื่อนไปนะครับตอนนี้เหมือนจะบูทผิดนะครับแล้วตอนนี้เหมือนว่าลุงพาโบฟาดบูทเข้าไปหนึ่งทีครับแล้วสไลด์หนีครับปั๊มเพนหนึ่งทีครับแต่เหมือนดูเหมือนว่าจะมาเข้าไล่โซนไล่แล้วครับตอนนี้น้องโอครับจะมาไล่ครับ
โอ้แต่ว่าเอาแล้วดาวยั่วไปครับตอนนี้ดาวยั่วไปครับดาวยั่วเข้ามาครับดาวยั่วฝั่งขวามาแต่ว่ายามากุชิยังโซนพื้นที่ไว้ได้ดีอยู่เลยครับตรงนี้ดาวยั่วเข้ามาเก็บกล่องกันก่อนแล้วครับ โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าเคียวสวยมันจะ reset ได้เหมือนกันแล้วมังกรฟ้ากับหมีแต่หุ้งเอามาเลยครับหมีแต่หุ้งตอนนี้มาเคลมเฉยเลย4-5คนตอนนี้แต่ว่าตอนตะบังของยามากุชิเข้ามาเคลมเหมือนกันเลยครับอะไรออกมาฝั่งขวาตรงนี้แล้วหมีแต่หุ้งวิ่ง
เข้ามานะครับน้องโอครับ
ใช่ฮะ
เหมือนเห็นดาวยั่วเข้ามานะฮะ
โอ้ครับแต่ยามาเรียก regroup เลยครับตอนนี้ครับแต่ว่าหมีแต่หุ้งตัวนี้จะเข้ามาเคลมยามาตัวชุบคนเดียวหัวไล่ต่อมาแต่ว่าไม่ให้เหมือนกันแล้วหัวไล่ต่อมายามาเก็บ1 kill 2 kill แล้วหมีแต่หุ้งร่วมไปก่อน1คนแล้ว2คนเลยครับโอ้โห
ใช่ครับแล้วดูเหมือนว่าโอ้โหยังไงครับโอ้โหแต่ยามาตึงมากเลยนะครับน้องโอเท่าที่เห็นตอนนี้
ใช่ครับแล้วยามากระสุนที่ดีๆตรงนี้เข้ามารุมนัวตรงกลางแล้วหมีแต่หุ้งแกร่วมมาเยอะเลยครับแล้วยามายังไม่ต้องสักคนเลยแต่ว่าเคียวสวยก็มาคุมที่ตรงกลางไม่ก่อนแล้วเหมือนกันเลยครับเคียวสวย reset เพื่อนขึ้นมาได้แล้วทางของเคียวสวยเลยครับตรงนี้แม่แล้วยามากุชิตรงนี้เลยมาเล่นต่อแล้วอนิเมะไปก่อน1คนมีแต่หุ้งร่วมอีก1คนแล้วครับตรงนี้ข้างบนชุบอยู่แต่ว่ายามาขึ้นมาแล้วบุญลงไปก่อนหนึ่งทีแต่ว่าร่วมมาก่อนเลยครับตรงนี้แต่ว่าระหว่างนี้ดาวยั่วแกยึดตรงกลางแล้วเคียวสวยไป reset ไฟข้างบนเขาเลยครับ
ใช่ครับและดูเหมือนว่าตอนนี้เคียวสวยจะแบบ regroup เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
โอ้ครับเรื่องนี้ยามาครับโดนต่อยโดนโหย่งยาวเลยตรงนี้เอาแล้วยามาจากที่ได้เปรียบอยู่ดีโดนหมีแต่หุ้ง reset กลับมาแล้วเหลือก็เหลือน้อยแล้วตัวนี้ไล่หัวต่อมาแล้วยามาล้มอีกหนึ่งคนเอา แล้วยามากันมาหมดเลยครับอย่างนี้ครับแล้วเหลือไทเกอร์69ยิมคนเดียวไล่หัวต่อไล่หลังเข้ามาครับไทเกอร์ครับแต่ไทเกอร์บอก
ใช่ครับ
ไทเกอร์บอกวนก่อน
โอ้โหเคียวสวยเข้าแล้วครับเคียวสวยเข้า
reset ได้
ตอนนี้ครับ
เคียวสวย reset ได้ครับตรงนี้แล้วมากันหลายคนเลยเข้ามาเคลมยามากับหมีแต่หุ้งครับตรงนี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แล้วไล่หัวกันต่อไกลๆอย่างนี้แล้วหัวต่อมาผาโบเก็บ1 kill เอาเลยก็มีทั้งหัวไปก่อนหนึ่งแล้วไล่ต่อมาแต่ว่ายามายังเหลือ 2-3 คนอยู่เหมือนกันครับปีนกันขึ้นมาข้างบนอยู่แต่ว่าทางฝั่งของเนี่ยเคียวสวยขึ้นมาปั๊มชุบเพื่อนกันก่อนได้เลยครับตรงนี้ฮะแล้วมีทั้งอุ้มเพื่อนไปชุบฝั่งขวาครับอยู่ฮะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้อย่างที่เขาล่ำลือกันจริงๆฮะเหล็กเจ็ดของคุณลุงพาโบนี่คือแบบสุดยอดมากเลยฮะน้องโอครับ
โอ้ครับแล้วเคียวสวยมันจะ reset ได้เหมือนกันนะแต่ว่าหมีเต้หงครับก็อุ้มเพื่อนไป reset ข้างบนเขาเหมือนกันเลยครับตรงนี้ต้องมาดูดาวยั่วแต่ว่าตอนนี้ดาวยั่วก็ยังไหวอยู่เหมือนกันแล้วหัวต่อมาไล่มาทางฝั่งของหมีเต้หงครับตรงนี้แม่ดาวยั่วไม่ยอมเหมือนกันเลยครับปีนขึ้นเขาไล่ตามมาแล้วถีบต่อเลยครับทางฝั่งของดาวยั่วครับไล่หัวต่อยาวๆไปแต่ว่าหมีเต้หงยังอยู่บนเขายังอยู่บนเนินสูงกันอยู่เลยฮะแล้วซุกี้เข้ามาต่อฝั่งขวาเหมือนกันดาวยั่วขึ้นเขาไปก่อนแล้วตรงนี้แล้วห้ามพยักก็ reset ได้เหมือนกันครับพี่อยู่
ใช่ครับตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกแก๊งจะเริ่ม reset กันหมดแล้วนะครับน้องโอ้ยกเว้นหมีแต่หุ้งที่เสียคนไปจำนวนมากตอนนี้เจ้าที่เห็นคือเหมือนเห็นอยู่คนเดียวนะครับน้องโอ้
โอ้โหต้องมาดูเลยครับตอนนี้ว่าโอ้โห
ดาวยั่วไปตีหมีแต่หุ้งข้างบนแล้วครับน้องโอ้ครับ
โอ้ครับแต่ว่าตัวนี้ใช่ฮะ
ดาวยั่วได้เปรียบนะครับเหมือนซอสพริกเตะแล้วจะอนิเมะ
อนิเมะครับแทงแล้วแทงแล้วแทงพื้นอย่างนี้แล้วแทงได้มุมดีแต่ปั๊มยาขึ้นมาก่อนครับโอ้มีแต่หุ้งเนอะ โอ้ครับระหว่างที่ทางฝั่งนี้เขาฟังกันอยู่แล้วเคียวสวยเข้ามาที่กล่องตรงกลางกันก่อนแล้วแล้วก็ผมเหลืออีก2 นาทีเท่านั้นเลยครับ3 นาทีตรงนี้ครับท่านผู้ชมฮะแต่ว่าห้าพยัคฆ์ก็ยังยืนนิ่งๆอยู่รอไฟสุดท้ายไฟหนีเลยครับห้าพยัคฆ์ครับ
ใช่ฮะน้องโอแต่ดูเหมือนว่าเคียวสวยโซนกล่องได้ดีนะตอนนี้เท่าที่เห็นอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าลุมทุกแก๊งเคียวสวยจะเอาอยู่หรือไม่นะฮะน้องโอ
โอ้โหครับนี่ครับแล้วมากันต่อเลยนี้ไล่หัวต่อมาไกลๆแล้วมาครับห้าพยัคฆ์กับทางฝั่งของเคียวสวยไล่หัวไล่ซัดกันมาต่อยาวไปแล้วโยงมาตรง อุ้ยแต่ดาวยั่วเข้ามาเสริมตรงนี้3แก๊งตรงกลางครับผมกินเคียวสวยห้ามใจแล้วก็ดาวยั่วตรงนี้ไล่หัวกันมาต่อยาวไปซัดฝั่งขวามาแล้วอันมีไปก่อน1ทีครับตรงนี้ไล่แทงมาต่อแล้วหัวต่อมาแล้ว2 คิวมาจากทางฝั่งของเคียวสวยแล้วก็ห้าพยัคฆ์ครับไล่หัวกันมาต่อแต่ว่าห้าพยัคฆ์ยังไหวอยู่เหมือนกันแล้วมาตรงนี้ไม้ใครโคมกว่าใครแรงกว่าใครขี้ดีกว่าแล้วมีเคียวสวยได้ไปก่อนอีก1คิวห้าพยัคฆ์ร่วมไปอีก1ครับ อู้ตรงนี้เคียวสวยมายืนพื้นที่ดีกว่าแล้วเคียวสวยพอเพื่อนล้มแล้วแกเอามาชุบตรงทางฝั่งข้างหลังเลยครับนี่แล้วเคียวสวยแต่มีตรงก็ยังเหลืออยู่เหมือนกันเลยครับนี่ครับก็มาต่อแล้วว่าตรงนี้ดาวยั่วกับซุกี้แล้วเคียวสวยยังเหลือ2คนคนหลุดมา2คนเป็นดีแลนแล้วดีแลนล่วงไปก่อนโดนทางฝั่งของดาวยั่วเก็บมาครับตรงนี้ฮะแล้วปากฉลามของซุกี้ตรงนี้โดนไล่ต่อมาเหมือนกันแต่ว่าทางฝั่งเคียวสวย reset เพื่อนกันใหม่อีกทีนึงแต่ว่าลาเหลือ1 นาที 50 วินาทีแล้วเลยครับ
ใช่ครับพี่คิดว่า1 นาที 50 วินี่น่าจะไม่ทันการเก็บ airdrop แล้วนะครับตอนนี้เหมือนเขาน่าจะเอามาแล้วครับแต่ดูมาคุณมาเอกไล่ boost ครับไล่ boost เอายั่วครับ2ที่ boost อีก1ที boost อีก1ทียังไงจะล่วงไหม boost ล่วง
โอ้โห ครับแล้วตรงนี้ครับแล้วเคียวสวยเหมือนจะเสียไปเยอะเหมือนกันแล้วครับรอบนี้ครับแล้วห้ามยักษ์แกยังยืนไฟอยู่ตรงกลางแล้วผ่าโบของเราโดนแทงแล้วโดนอนิเมะไม่ได้โบไม่ได้บล็อกลำตรงนี้ล่ะระหว่างของนี้คอยหมันมันลำไม่ได้ก่อนครับตรงนี้ไล่มาต่อแล้วหัวไล่ซัดต่อมาแต่ว่าตรงนี้ครับผมคอยหมันปั๊มยาขึ้นมาก่อนครับฝั่งขวาเข้ามาเป็นดาวยั่วแต่ว่าห้าพยักษ์เข้ามายึดกล่องแทนเอาเลยครับห้าพยักษ์ครับรอบนี้ยึดได้แล้วเคียวสวยแกเหลือน้อยแล้วด้วยครับพี่อยู่ครับ
ใช่ครับ และตอนนี้โอ้โหเป็นการชุลมุนแล้วครับของหมีเต้าหู้แล้วก็เคียวสวยครับตอนนี้เหมือนเป็นการฟาดกันเองด้วยครับ แล้วพี่ตั๊ดโดนต่อยพี่ตั๊ดโดนต่อยนะครับพี่ตั๊ดโดนต่อยไม้ตัวตึงของเคียวสวยครับพี่ตั๊ดโดนต่อยแล้วก็โอ้โหพี่ปีเตอร์โดนต่อยครับตอนนี้เหมือนมีแต่คนสกัดนะครับ3ตัว2ตัวตึงไม้นะครับของเคียวสวยนะครับน้องโอครับ
โอ้ตรงนี้ครับแล้วไล่กันต่อมาครับแล้วห้าพยักอยู่กับทางฝั่งข้างหลังมาแต่ตรงนี้เป็นหมีแต่หุ้งกับคิวสวยเลยครับตรงนี้ครับหมีแต่หุ้งครับไล่หัวต่อมาด้วยไม้กอล์ฟเหมือนกันแต่ว่าปากฉลามตรงนี้เจอไม้กอล์ฟมันยากเหมือนกันแล้วโดนคิกไปก่อนเป็นหมีแต่หุ้งโอ้โหมันยากเหลือเกินครับปากฉลามตรงนี้ฮะเราไล่หัวกันมาต่อไปพี่ปีเตอร์ไล่หัวต่อมาข้างหลังแล้วหัวแข็งสวนไว้แล้วสวนกลับมาใต้เก็บตำหมีแต่หุ้งไปก่อนแล้วพี่ปีเตอร์โดนแทงต่อมาจากหมีแต่หุ้งครับแล้วคือส่วนนี้หายเกือบหมดแล้วแต่ว่าเขามาเคลียร์ตำหนิของห้าพยักเหมือนกันแล้วอานามีไปก่อนหนึ่งคนเลยอีก30 วินาทีเท่านั้นครับตรงนี้ครับแม่
30 วิสุดท้ายนับถอยหลังนะครับ และดูเหมือนโอ้โหพี่ชายอาจไล่บูครับพี่ชายอาจไล่บูครับยังไงครับ แต่ว่าดูเหมือนว่านี่ครับหัวแข็งเขาสู้ครับหัวแข็งสู้และ
เอา
โอ้โหตีพวกเดียวกันเองครับจากเคียวสวยครับ ตอนนี้เท่าที่เห็น
โอ้ตรงนี้ครับแล้วนี่ครับเคียวสวยเลยเยอะเหมือนกันอยู่กับหมีแต่หุ้งนี้ไล่หัวมาต่อพี่ตัดหัวแข็งสวนไว้แล้วซัดต่อมาพี่ตัดใต้ไปก่อนหนึ่งคิวแล้วครับตรงนี้โอ้โหแล้วมาคนนี้วนขวามาแล้วบูทเพื่อนมาก่อนหนึ่งทีแต่ว่าทางฝั่งของหมีแต่หุ้งยังอยู่แล้วมีแต่หุ้งขวดมาขี้ไม้กอล์ฟเลยครับแล้วพี่ตัดตรงนี้ครับโดนต่อยเข้ามาโยงยาวไปแต่ว่าหมีแต่หุ้งยังอยู่กัน2คนไล่หวดต่อมาหมีแต่หุ้งเจอปากฉลามเยอะเหมือนกันแล้วก็โดดมาก่อนแต่ว่าโดนคลีมาก่อนหนึ่งทีจากทางฝั่งพี่ทัดเลยครับแล้วตอนนี้เคียวสวยเหลือ3มีแต่หุ้งเหลือ1แล้วไล่หวดต่อมาแต่มีแต่หุ้งอ้าวแล้วมีวังเลไปขี้หัวเพื่อนเฉยเลยครับท่านผู้ชมฮะเอาเลยครับตรงนี้ เอาแต่กล่องหายแล้วฮะโอ้แต่กล่องหายแล้วฮะ
ครับ
โอ้ครับ